สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันจากข้อมูลนะคะ เนื้อหาที่เรารู้จากคลิปที่แล้วเนี่ย จะทำให้พวกเราทำคลิปนี้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ถ้าใครทำแบบฝึกหัด 1.1 ตรงนี้ได้เนี่ย แสดงว่าเราเข้าใจในทักษะเบื้องต้นก่อนทำปฏิบัติการเคมีพอสมควรละนะคะ เริ่มเลย ข้อ 1 ค่ะ พิจารณาข้อมูลบนฉลากของโซเดียมไฮดรอกไซด์และให้เราเนี่ยวงเพื่อระบุส่วนที่แสดงข้อมูลต่อไปนี้นะคะ อันดับแรกชื่อผลิตภัณฑ์ เด็กๆดูเลยตรงนี้นะคะ ฉลากของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ติดอยู่กับภาชนะที่บรรจุสารนะคะ ตรงไหนเป็นตัวที่บอกชื่อลูก ชัดมากนี่ไงบอกชื่อใช่ไหม ก็ลงวงเลย อันนี้คือเบอร์1นะคะ ต่อไปรูปสัญลักษณ์แล้วก็แสดงความเป็นอันตรายของสารเคมี สัญลักษณ์ก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยข้อมูลทั้งหมดที่เขาให้มาตรงเนี้ยจะแสดงถึง เป็นสัญลักษณ์ที่เราเรียนรู้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าอะไรมีความ หมายยังไงสำหรับรูปต่างๆนะคะ ดังนั้นความเป็นอันตรายจะแสดงด้วยสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็คำเตือนข้อมูลความเป็นอันตรายข้อควรระวังจะอยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะแปลมาให้ว่าอะไรคืออะไรนะคะ ต้องระวังอะไรบ้าง นะคะ ถ้าถูกผิวหนังถ้าเข้าตาต้องทำยังไงบ้างก็จะเป็นข้อมูลการปฏิบัติตัวในด้านล่างของฉลากนั่นเอง นะคะ ต่อไปค่ะข้อ 2 ให้พิจารณาตัวอย่างฉลากสารเคมีต่อไปนี้ นะคะก็ให้มามีแอมโมเนียกรดไนตริก นะคะโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตแบเรียมคลอไรด์โซเดียมซัลเฟตคอปเปอร์2ไนเตรตโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์แล้วก็เหรียญไนเตรตตรงนี้เนี่ยเขาถามมาทั้งหมด 5 ข้อ ถามว่าสารเคมีใดไม่ควรวางใกล้ไฟเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เด็กๆนะย้อนดูฉลากตรงเนี้ยใครมีหนังสือเอาหนังสือของสสวทเล่ม1มาเปิดดูได้เลย แล้วก็ทำเองก่อนนะคะ เสร็จแล้วมาดูเฉลยพร้อมกัน นะคะสำหรับ 2.1 นะ 2.1 ถามว่าสารเคมีใดไม่ควรวางใกล้เปลวไฟใช่ไหม ถ้าตัวที่ไม่ควรวางใกล้เปลวไฟสัญลักษณ์เขาจะต้องมีสัญลักษณ์ที่ เป็นรูปเปลวไฟเนี่ยเพื่อป้องกันเพื่อเตือนเราอยู่แล้วให้ระวังนะคะ มาดูไล่ดูเลยแต่ละตัวมีอะไรบ้าง อันดับแรกตรงนี้ไงใช่ไหมเนี่ยสัญลักษณ์เปลวไฟเนี่ยกรดไนตริกนะคะ นี่โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตอันนี้มีภาษาไทยบอกด้วยบอกว่า อาจเกิดการลุกไหม้ถ้าสัมผัสสารที่เป็นเชื้อไฟอันนี้เป็นใจดีนะคะ ให้มาเป็นภาษาไทยเลย นะคะดูต่อไปแบเรียมคลอไรด์ไม่มีโซเดียมซัลเฟตไม่มีนี่ไงคอปเปอร์2ไนเตรต นะคะโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ไม่มีตรงนี้ เลด2ไนเตรตนะคะแสดงว่ามีทั้งหมด4ตัวด้วยกันครูขอเขียนเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของธาตุสัญลักษณ์ของ ชื่อสารนะไม่ได้เขียนชื่อภาษาไทย นะคะก็จะเป็นกรดไนตริก โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตตรงนี้ควรติดติดกันนะ อันนี้ครูเขียนเว้นกันไปนิดนึง copper 2 nitrate แล้วก็ lead 2 nitrate ต่อไปสารเคมีใดเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม ถ้าสารเคมีที่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมสัญลักษณ์เขาต้องเป็นยังไงแบบ ต้นไม้ตายอะไรอย่างนี้ไหมอ่ะย้อนไปดูมีตัวไหนบ้าง ที่เป็นแบบความต้นไม้ตายเหี่ยวแห้ง นี่ไง ตัวเดียวเลยเนาะตัวเดียวเลยค่ะ ก็จะเป็นแอมโมเนียนะคะ สารเคมีใดมีฤทธิ์กัดกร่อนผิวหนัง กัดกร่อนผิวหนังก็ต้องแบบเทหกลดใส่มืออะไรอย่างเงี้ยมีความกัดกร่อนนะคะอ่ะไปดูเลยมีอะไรบ้าง นี่ไหมแอมโมเนียไหมลองดูซิใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมมีรูปแบบหกใส่มืออะไรเงี้ยก็คือกัดกร่อนผิวหนัง เนี่ยกรดไนตริก อะไรอีกไปดู อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี นี่โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์มี3ตัวนะคะ แอมโมเนีย กรดไนตริก แล้วก็โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ต่อไปค่ะ ต่อไปโจทย์ถามว่า ถ้าในกรณีที่เราเนี่ยสัมผัสกับโซเดียมซัลเฟตควรปฏิบัติอย่างไร เราไปดูโซเดียมซัลเฟต โซเดียมซัลเฟตเขาบอกว่าอะไรบ้าง เขาให้มาแค่เกี่ยวกับ health เนี่ยมีฤทธิ์ความรุนแรงเนี่ยเป็น1แสดงว่าไม่ได้รุนแรงมากถึงขนาดที่เราจะต้องส่งโรงพยาบาลเนาะ ดังนั้นตรงนี้นะคะ เราก็บอกได้ว่าถ้าสมมุติสัมผัสกับตัวโซเดียมซัลเฟตจริงๆ สิ่งที่เราต้องทำก็คือล้าง แล้วก็เปิดน้ำให้ไหลผ่านมากๆ ล้างเนาะครูย่อปากกาให้เล็กหน่อย ล้าง โอเค เปิดน้ำนะคะ ไหลผ่านมากๆ ต่อไปค่ะ 2.5 ค่ะ สารละลายเลดทูไนเทรตเข้มข้น10%โดยมวลต่อปริมาตร เข้มข้น10%โดยมวลต่อปริมาตร เหมือนเข้มข้นน้อยก็จริงนะคะ เขาถามว่าเหลือเนี่ยแค่ 5 มิลลิลิตรควรทิ้งยังไง เข้มข้นก็ไม่เท่าไหร่ ปริมาตร 5 มิลลิลิตรก็ไม่เยอะนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะคิดอย่างนั้น เด็กๆต้องไปดูฉลากค่ะของเลดทูไนเทรตก่อน ว่าเลดทูไนเทรตตรงนี้มันอันตรายมากน้อยแค่ไหน กรณีที่เราเนี่ยสามารถเททิ้งลงไปได้เลยเนี่ยต้องเป็นกรณีที่มันไม่อันตรายแล้วมันก็เป็นกลางใช่ไหม แต่ว่าตรงเนี้ยถ้าเราลองมาดูนะคะ เป็นยังไงบ้าง นี่ไงเลดทูไนเทรตโอ้โห เป็นกะโหลกไขว้เลยแสดงว่าเป็นยังไง อันตรายนะคะ ทั้งอันตรายต่อมนุษย์แล้วก็อันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นนะคะ จะต้องจัดเตรียมในที่ที่แลบเนี่ย ทิ้งในที่ที่แลบเนี่ยจัดเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วแลบก็จะนำไปกำจัดต่อไป ทิ้งในที่ที่ห้องปฏิบัติการหรือครูเรียกว่าแลบนั่นเองเตรียมไว้ เขาก็จะมีหน่วยงานที่มารับสารเคมีอันตรายไปกำจัดอย่างถูกต้องต่อไปนะเราจะไม่ทิ้งลงสู่สิ่งแวดล้อมเพราะถ้าเราทิ้งลงซิงค์เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ไหลไปตามแม่น้ำลำคลองอย่างเงี้ยอันตรายมากไม่ได้ ทั้งต่อสิ่งมีชีวิตอื่นแล้วก็ทั้งต่อตัวมนุษย์เองด้วย นะคะโอเคมาดูข้อ3จากรูปผู้ทำปฏิบัติการควรปรับปรุงสิ่งใดบ้างเพื่อความปลอดภัยในการทำปฏิบัติการเคมีเด็กๆดูคนสวยคนนี้เป็นยังไงโอ้โหผมสยายเลย นะมาดูกันว่าเขาต้องทำอะไรบ้างอันดับแรกค่ะ รวบผมซะ ครูบอกแล้วผมยาวเนี่ยสะบัดไปสะบัดมาปลายผมอาจจะไปจิ้มไปจุ่มใน บีเกอร์กรดแล้วก็สะบัดมาโดนหน้าโดนแขนอย่างเงี้ยอันตรายมากนะคะอันดับต่อไปอันนี้ต้องทำไมด้วย ใส่แว่น แว่นตรงนี้เป็นแว่นตานิรภัยนะกันสารเคมีกระเด็นนะคะต่อไปโอ้โหเสื้อกาวแบบนี้ ต้องทำไมติดกระดุม ต่อไปโอ้โหขายาว โชว์ขาสวยเรียวยาวไม่ได้ต้องใส่ ขายาวกระโปรงยาวหรือว่ากางเกงขายาวก็ได้แต่ต้องปิด ปกคลุมใบหนัง ปกคลุมผิวหนัง ใบหนังคืออะไรปกคลุมผิวหนังทั้งหมดนะคะแล้วก็รองเท้าต้องเป็นยังไง หุ้มส้นนะเผื่อแบบ สารเคมีหกใส่อะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่อันตราย นะคะโอเคเท่านี้เขาก็จะปลอดภัยละจาก สารเคมีที่อาจจะเกิดอันตรายในห้องปฏิบัติการได้เป็นการ safety first ตัวเรานั่นเอง นะคะโอเค สำหรับคลิปนี้นะก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดสั้นๆแค่นี้แหละนะคะการทำแบบฝึกหัดการดูเฉลยแบบฝึกหัดที่ดีคือเด็กๆต้องลองทำก่อนนะแล้วก็มาดูของที่คุณครูแต่ละท่าน เฉลยไว้หลังจากที่ตัวเองทำแล้วหรือคิดไว้แล้วว่าน่าจะเป็นยังไง นะคะใครชอบใครถูกใจคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แนะนำเพื่อนมาดูนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย